สวัสดีค่ะ วันนี้เปปเปอร์จะไปไหนคะ
จะไปส่ง
ส่งงานคุณครูที่
ที่อนุบาลชลบุรี
โรงเรียนอนุบาลชลบุรีค่ะ ไหนโชว์ซิ ว้าว ไปกันเลย let's go ขอบคุณนะคะ สุภาพบุรุษของแม่ bye bye โรงเรียนอนุบาลชลบุรี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับ KP Happy Family นะคะ กับแม่ปิ๊กและพี่เปปเปอร์นะคะ วันนี้เรามีเกมมาให้ลูกเล่นกัน ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะ แม่ปิ๊กมีเกมทดสอบอะไรคะ
ทดสอบ
จมูกโดยการดมกลิ่น
กิน
และทดสอบ
สอบ
ลิ้นในการชิมนะคะ วันนี้เรามีเกมอีกเกมหนึ่ง เกมที่แล้วเป็นเกมดมกลิ่นและชิมออกเสียงนะคะ แม่ก็จะให้เปปเปอร์นั้นปิดตาอย่างนี้นะคะซูมเข้ามาแป๊บปิดตาแล้วจะมีเสียงให้ลูกฟังนะคะ
ให้ดู
ให้ลูกทายว่าเสียงนั้นคืออะไร นี่เสียงอะไรคะ
รถ
รถ ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวจะให้เปปเปอร์เล่นกัน ดูซิว่าเปปเปอร์จะทำได้ไหม พร้อมยังคะ
โอ้ยไก่
ถูกต้องจ้า 1 คะแนน
ที่
เสียงอะไรคะ ที่อะไรคะ
เป่าลูกโป่ง
ถูกต้องจ้า
ข้าวต้ม
ถูกต้องค่ะ
นานาฝรั่ง
ถูกต้องจ้า และ
รถ
ถูกต้องครับได้ไป 5 คะแนน ธุรกิจคะ พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ ให้เปเปอร์ปิดตาหาพ่อมั่ง
สอง
3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ไปเลย เดินไปเลยหันหลัง
ตรงไปตรงไปตรงไป
หันหลัง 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 เดินหน้า เดินหน้า ห้ามเปิดนะ เดินหน้า ซ้าย หันหลัง ซ้าย ซ้ายมือ ซ้าย ไป ถอยหลังไป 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 อ่ะเดิน เดินตรงไป เดินตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ ขวา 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 รู้จักขวาไหม ขวาไหม ขวา ขวา
ตรงมาตรงมาตรงมานี่เสียงพ่อมา
ตรงไป ตรงไป ตรงไป
ตรงไป
ตรงไป
ตรงไปตรงไปเลย
หันหลังค่ะหันหลัง
หันหลังหันหลัง
ตรง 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 ขวา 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 เจ็บไหมลูก ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
เราจะเห็นพ่อ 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 เราต้องไป เก่ง ทีนี้น้องแม่อยากมีส่วนร่วมมากนะคะ จาก เมื่อกี้คุยโทรศัพท์อยู่ อ่ะน้องแม่ อ่ะน้องแม่เดินเลย เดินเลย ตรง ตรง ไปหาพี่เป๊ปนะ ไปจับพี่เป๊ปนะ อ่ะน้องแม่เดินตรงไปเลยค่ะตรงไปเลยห้ามเอามาออกนะ
เดินมา เดินมาเดินมาไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดไม่เปิดเดินมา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 ไม่เอาไม่เปิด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 
ตรงไปเดินไปไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิดเดินไปเดินไป เดินไปเรื่อยๆเดินไป เดินไปเรื่อยๆ
เดินมาเดินมาเดินมา
เดินไปเดินไป
ไม่เปิด
เดินไปเรื่อยๆลูกเดินไป
โกงอ่ะ
เดินไป เดินไปเรื่อยๆ
เดินมาเดินมาเดิน
เร็ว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 
เดินมาเดินมาโดดโดดโดด
เดินไปเดินไป กระโดดกระโดด
โดด
กระโดด
เดินมาเดินมา โกงนี่หว่า
กอดเลย กอดเลย เย้
โกงนี่หว่า